ได้ยินตั้งแต่กี่ปีแล้ว
ในที่สุดก็ต้องมาถึงไงเสียงมา
พยายามทำทุกวิธี แต่มันไม่มีความหมาย
ว่ามาแล้ว
โอ้ยใส่สูท
ฉันนั้นได้เท่านี้
เรื่องเล่าเช้านี้เช้าไปสำหรับพี่บอยไหมคะ
เอ่อไม่เช้าไปเลย สายมากเลยเนี่ย จริงๆควรจะควรจะเช้ากว่านี้นะฮะอีกหน่อย
ได้ลายอยู่เลย
อุ้ยจริงด้วย
ลายหมอนแล้ว
แค่แพ้ไป เท่านั้น
ก็มีวงเอ่อ MEAN นะครับ และวง SloJoe นะครับ วง MEAN ก็จะแต่งตัวไม่เรียบร้อย วง SloJoe ก็แต่งตัวเรียบร้อย วิธีดูนะฮะ <laughs>
คนที่มันไม่ใช่ทำอะไร ก็คงไม่มีความหมาย สุดท้ายฉันก็เข้าใจ ฉันนั้นได้เท่านี้ อ้าวก็แค่คนที่
นี่คือปาล์มนะครับ มาจากวง MEAN นะครับผม เป็นมือคีย์บอร์ดนะครับผม แล้วก็คุณกันนะครับ แล้วก็โปเต้นะครับ แล้วก็พัดนะครับผม
เพลงของเราชื่ออ่อนแอก็แพ้ไปครับ ตอนนี้มี เอ็ม วี นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามไปดูได้ใน YouTube Channel ของ LOVEiS นะครับผม
เท่านั้น อ่อนแอก็แค่แพ้ไป
ส่วนนี่นะครับคุณเอ่อปาล์มเหมือนกันนะครับผม จาก SloJoe นะครับ อันนี้คุณแบงค์นะครับผม
ครับ ก็พวกเราชื่อเพลงว่าโปรดลงโทษวงเล็บกระทืบฉันนะครับ ใครชอบ อาร์ แอนด์ บี ชอบแนวนี้อยู่แล้วก็อยากให้ติดตามกันนะครับ ส่วนคนที่ไม่ชอบก็อยากให้ติดตามเหมือนกันครับผม ได้ทำงานพี่บอยเป็นหนึ่งความใฝ่ฝันในชีวิตของพวกเราอยู่แล้วนะครับ ก็รู้สึก happy มากๆครับที่เราได้ปล่อยซิงเกิลนี้ออกไป
ก็สำหรับวง MEAN ก็เหมือนกันฮะ ก็เราก็ดีใจที่ได้มาอยู่ที่ LOVEiS นะครับ แล้วก็พี่ๆที่ที่ LOVEiS เนี่ยทุกคนก็เหมือนเหมือนอยู่กันแบบครอบครัวนะครับ สู้มากครับพี่ๆทุกคนนะครับที่ที่ร่วมทำงานกับเรานะครับ ก็อยากจะฝากผลงานของพวกเราไว้ด้วยทั้งสองวงนะครับ
ผมก็จะติดตามทั้งสองวงต่อไปนะ ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกันติดตามวง SloJoe และวง MEAN นะครับ ซึ่งเอ่อเขาก็มีแฟนเพจของเขานะครับ แล้วก็มีทั้ง Twitter Instagram อะไรต่างๆนานา ลองไป search ดู SloJoe Band ใช่ไหมครับ แล้วก็บางครั้งเขาก็เขียน SloJoe เฉยๆ คือคุณน่าจะทำอะไรให้มันเป็นอย่างเดียวรู้ไหม มันจะได้ง่ายต่อการติดตาม
ครับผมในในใน ไอ จี จะเป็น band ด้วยครับแต่ใน Facebook เป็น
อ๋อ
SloJoe อย่างเดียว
แล้ว Twitter อะฮะ
Twitter เป็น SloJoe Band ครับ
เนี่ยมันทำให้งงรู้ป่ะ
เดี๋ยวผมไปใส่ใน
แล้ว
Facebook เป็น band ด้วยครับ
โอเคครับผม
มีเป็นมีแบนด์หมดเลยครับ
เอามีมีหมดเลย
มีนแบนนี่มันต้องอย่างนี้นะครับผม
ผมรักพี่บอยโกสิยพงษ์มากครับ
เขาทำหัวผมเปียกทุกคืนนะฮะ
ไม่ไม่ไม่แข้งไม่ขาไม่ใช่เลียแข้งเลียขา
เลียหัวร้านผมเนี่ยนะฮะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
พอได้ไหมช่วยลงโทษฉันที